สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่แอดก็ฝากกดไลค์ให้แอดเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเนาะพี่ๆจ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะคะพี่ๆจ๋า แอดดูคร่าวๆแล้วของวันที่ 6 เปิดมาก็พาหลุดนะคะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ วันนี้หลุดเนาะพรุ่งนี้ก็ขอให้มาเนาะสูตรการคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะ แอดให้เด่นที่4 3 8รูดที่4 4ไม่มาเลยพี่น้องจ๋าวันนี้มาเฉพาะเด่น3เนาะถ้าใครนำ3ไปเป็นแนวทางก็จะได้ ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกติเนาะในรอบที่3มานะคะนอกนั้นแอดหลุดนะต้องกลับขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ไปกันต่อนะคะเป็น กำลังแรงใจหรือว่านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูอีกวันนะคะพี่ๆจ๋า ช่วงนี้แอดก็ ทำเต็มที่แล้วทำเต็มที่ทุกวันนะคะพี่ๆจ๋าแต่ก็ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะว่าจะมาตัวไหนยังไงนะคะสูตรการคำนวณเข้าได้หลุดได้ปะปนกันไปเนาะมาดูสำหรับตัวเด่นนะคะตัวเด่นในวันนี้4จะบอกมาอีกจริงๆบอกพี่น้องมี4นะคะ6แล้วก็8มี4มี6มี8เนี่ยระวัง4กับ6อ่ะพี่ๆจ๋า รูดที่4อีกวันนะคะรูดที่4นะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้มาละกันนะคะวันนี้เนาะวันที่7นะ รูดที่4ก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ40 41 42นะคะ43 44 44นี่คำนวณมา44มา2วันแล้วนะคะแต่ไม่มาสักทีพรุ่งนี้ก็ขอให้มาแบบเต็มที่เลยเด้อพรุ่งนี้44แล้วก็45นะคะ46 47 48 แล้วก็ 49 นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาตามตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามนะคะพี่ๆจ๋าหรือว่าจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะแอดก็เต็มที่แล้วนะคะพาหลุดแบบนี้ไม่ใช่ไม่เครียดเด้อพี่ๆจ๋ากว่าจะได้แต่ละสูตรแต่ละแนวทางนะเครียดเหมือนกันนะคะ ยิ่งมาพาหลุดของวันนี้นะยิ่งเครียดหนักเลยนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะ ไปกันต่อนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นในรูทที่4แอดเน้นไปที่40นะคะ42สายเบิ้ลก็อย่าลืมนะคะ44 46นะคะ47แล้วก็48นะคะพี่ๆจ๋าก็ ขอบคุณพี่ๆ FC นะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยเนาะนี้นะคะถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่มเราจะมีหลากหลายแนวทางนะไม่ว่าจะเป็น แนวทางหุ้นหรือว่าแนวทางเลขธูปแอดลงให้ในกลุ่มเนาะ สนใจทักทายได้เลยนะคะ มาตามต่อกันนะคะพี่ๆจ๋าแคปไว้นะคะเผื่อเป็นแนวทางเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์อาจจะยังไม่ได้ตอบบ้างก็มีเนาะพี่ๆจ๋า ช้าหน่อยนะคะแต่แอดก็ไล่ๆอ่านคร่าวๆแล้วนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ